ไม่มีความสำเร็จใดในโลกใบนี้ที่ปราศจากการลงมือทำและลงมือทำซ้ำอย่างต่อเนื่องนะ ภาพที่เห็นด้านหลังของป้าเบญจกายเป็นการแกะสลักหินก้อนนะที่มีลักษณะปุปุปะปะนะ แล้วก็แทบจะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะว่าจะสามารถเป็นลูกกลมเกลี้ยงได้นะ อันนี้นะก็คือผ่านการทำซ้ำนะทำซ้ำอย่างต่อเนื่องโดยใช้เหล็กสกัดที่มีปลายแหลมเล็กๆนะค่อยๆสกัดออกทีละเล็กทีละน้อย ก็ไม่ต่างอะไรจากเรานะที่มีเป้าหมายอยู่ในหัวหรือว่ามีภาพความสำเร็จอยู่ในหัวถ้าเราไม่ลงมือทำซ้ำแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องป้าเบญจกายเชื่อว่าภาพความสำเร็จในหัวก็ไม่สามารถเป็นจริงได้ ถ้าแค่คิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะแล้วที่สำคัญต้องลงมือทำซ้ำอย่างต่อเนื่องนะถึงจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราต้องการนั่นเองนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่กับป้าเบญจกายค่ะบ๊ายบายค่ะ